ยิ้มยิ้มหัวหัว
สวัสดีจ้าพี่น้องก็พอๆกับเขียวอีละจ้าสายสารก่อสร้างวันนี้เขียวสิว่ามากินนี่จ้ะ ซุปบัก ซุปหน่อไม้กับแกงขี้เหล็ก เห็นบ่ดอก
เกี่ยวกับปีกันเลย เดี๋ยว
ไม่เห็นพี่น้อง ไก่มาอ่ะ
เกี่ยวมันไม่เกี่ยวกับปีหรอก
เออ
เกี่ยวน้ำ
กับข้าว เดี๋ยวสิฮอดหน้างานพี่น้อง
บ่ไป เกี่ยวผัดไม่ซื้อไปคือว่าไม่กิน ผัดหน่อไม้ เนาะเดี๋ยวหูว่ามันอีกแล้ว
กับตับไก่
จะสวยมากินตัวเกียวหนึ่งผัดหน่อไม้
มากัน กินกันเลย
<laughs> มันสิได้กินได้หรอ
ซุปหน่อไม้เป็นตาแซ่บตาแซ่บพี่น้อง อืม
เลียปากเลยดิ เอาแต่ห้อนอยู่พุ่นน่ะ หมาอัน มี หมาไทยเถอะ หมาเยอะ เมียบตัวนั้นกับเมียบก็กันมันกระโดด
อย่าไม่เหลือ เนี่ย
บอกขึ้นมานั่งมันก็นั่ง หัวมันจะนี่เลยมันค่าคอหนู ไม่กิน กินมันเป็นของไก่ ไก่มันก็กิน ลูกเห็นบ่กินดอก
อาเกมเจ็บ
อามาบรยาลืมอีกแล้วเดี๋ยวแขนอยู่สิกันลอย
มามา อ่ะ
ลอยขึ้นไง
อืมข้างล่าง
เออ
มาเลย
กินก้อนรด
พอแล้ว ยังมือแรง
เออ
อืม กินน้ำแรงก่อนนอน เที่ยวกับกินสนุก
หัวจะไปอาบน้ำมันมาเบิ่งเงินผัวก็บ่อยู่ห้อง
อืม
โอ้ย เดี๋ยวต้องเฮ็ดกินเฮ็ดแนวกิน ก็รอมา ทีนี้กินข้าวแล้วก็ส่วนตัวคือทั่วแถวเหรอส่วนตัว ยังใส่หู เบิ่งถ่ายทอดสด
อืม
ฟุตบอล ไอ้เจ๊เก่งตัวนั้นไหมเห็นไหม
เป็นยังไง
ป่าไปเซ่เก่งเก่ง
อืม
แต่จะกลัวเที่ยวไปเห็นว่าป่ากับไปเบิ่งเอา คนนี้ยังไม่แซ่อีกอยู่ เก่งเห็นแต่หันไหม แต่อีมุมไหม เดี๋ยว หลายแหม่นี่แหม่ เขากลุ่มไป โหลดแล้วว่าจะเขากลุ่ม
ตับไก่เนาะ
อืม นวลนก โอ้ย มันหลับแล้วแหละคืนแล้วนะ มันนั่น
ลูกสาวบ่
อืม
นางนก
เอาลูกการ์ตูนใส่ นวลนกสำหรับลูกผู้อื่นใส่อีก หมูจักมาแต่ไส หลายคักหลายแน่ค่ะ
นี่ไม่กินอะไรวะท่าน ฮะ
มันสิได้กินอะไรติ หยิบเปียงบ่มีคือบ่มาสนะ
อืม
หยิบที่เก่าหลายเฮ็ด
งานเป็นแสนมื้อเนี่ย
เอาไม้กวาดไหมเพียม ฮะ
ต้องหนาไล่ก่อน หนาไล่ก่อนไม่ก่อน
คือบ่มาสนามเช้า
มันอยากเก่าก็บ่ได้
ฮะ เสียง
อยากเจ้าไปยืมบ่
ยืมแซมบ่มีอยู่นี่แหม
บ่มีหรอก
เขาบ่เทถนนเขาบ่มีแล้วเนาะ
อืม
โทรบอกกันตาตาก็มาส่งด้วย เจ้าคือว่าบ่คือบ่สั่งงานมาเทถนนคือบ่เอา
เราก็ได้ ถามแล้วบอกว่า ว่าได้มาที่บ่ลูกตุ้มบอกบ่ ลูกตุ้มบอกบอกตุ้มบอก
คือบ่โทรถามเพิ่นเบิ่งซั่นน่ะเดี๋ยวเพิ่นมาส่งบ่ได้ติโทรเดี๋ยวนี้แหมว่าเพิ่นนี่ เพิ่นสิออกมา โทรได้เด้ล่ะ
คนโทรมาหาแล้วมึงเจ้ามึง ผมบอกว่าบ่ได้มา บ่รู้แล้วเสียมาบ่
ถ้าบ่ได้มาเพิ่นก็ต้องมาคือเก่าล่ะเพิ่นต้องมา มาล่ะ ก็บ่โทรหาบักกุ้งซั่นน่ะมันเอามาบ่ถามมันเบิ่งซั่นน่ะ โทรถามนี่เป็นหยังเนาะถามเบิ่งตัว
กินข้าวอยู่
เอ้าตัวมันสิออกมาไกลเนาะ
ต้องรับผิดชอบหน้าที่มันอยู่แล้ว ต้องรู้อยู่แล้วมันใช้ให้เราใช้อิหยัง
แค่ถามซื่อมันบ่เสียหายดอกแค่โทรถามซื่อ มาก็ต้องให้เพิ่นมาส่งคือเก่าตัวเนาะมันบ่มีจักอย่างเนาะเสียปากมาส่ง
เพิ่นรู้แล้วล่ะว่าบ่ได้เอามาหันเพิ่นมาพี่เพิ่นต้องเอามานำอยู่แล้ว
กินไม่เอาตัว
เราต้องปรับใจก่อนแม่นบ่นี่
หันบ่ต้องหัน
ฟังไปตามโคก
ส่งเลยมาบ่
บ่รู้หยุดมั่ง
มันคืออ่อนอยู่มันคือบ่เหลว
เออ
อ้วน
ก็ไปเอาตัวเอง ยืมมา
เบอร์มีบ่ก็โทรถามมึงเลยแล้ว
ชอบนะเนี่ยมัน
หนังงานเจ้าของอยู่แล้วมันหนังงานมันอยู่ใส่
มันเฮ็ดได้เมื่อวานนี่
ไปเฮ็ดอยู่แล้วมัน อะไรตื่นยังเนี่ย วัด ตื่นยัง แค่โอนให้แม่แล้วบ่ เออ ไอ้ายมึงอยู่ใส่ไปเฮ็ดงานไป เอา เอามาทำงานน่ะ ขี่รถอยู่นี่ กินข้าวอยู่นี่
มาเร็วมาเร็วกินข้าวเร็ว
อ้าว เปิดโรงเรียนวันไหนพรุ่งนี้เหรอ เหรอ บอกเอ้ยมึงนั่นน่ะโอนไปให้แต่เช้าแล้วเงินน่ะ
จ้า
อยู่ไป
เนี่ยมันอยู่ไสเดี๋ยวนี้ มันจะเป็นหมู่กัน โอ้
บอกแซบตื่นไป ว้าย อย่าหัวปากกว้างปานนั้น เฮ็ดดีๆด้วยปากอะนะ
ยิ้มหน่อยพี่น้อง
โอ้ได้มาพี่บ่น่ะ
เออ
ได้เอาอันนั้นมานำบ่ล่ะ เอาเกียงจีบกับอันนั้นเนี่ยปาดปูนตัวสามเหลี่ยมมันน่ะ ไม่กินอะไรเดี๋ยวมาบ่ ฮะ
สวัสดีลาพี่ลาน้องแล้วจ้า
ไม่กินอะไรอะมานำบ่
สาวอย่างเดียว ว่าสิได้ลงเฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะ
เออเออ
<laughs>
เอาก็ไอ้ายมึงบ่รู้เนาะว่าสิได้เทมื้อนี้บ่ว่าจังไดเนาะ
เอ้าอยู่รู้ว่าบ่เฮ็ดน้ำเด้อว่านนี่
เดี๋ยวก็ขอขอบบุญขอบคุณด้วยจ้าที่ให้เกียรติติดตามรับชมเขียว
มึงอย่ามาลามาหากูเด้
อ้ายมึงบ่รู้จักนำเด้อ
ข้อยยังลืมมัน
มักเขียวกับกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ
คนละหน้าที่กันเด้
ว่านมึงเฮ็ดหยัง
อ้ายมึงบ่รู้มึงบ่บอกอ้ายมึงแต่มื้อนั้น
สวัสดีจ้า
ตื่นเช้ามามาบอก